เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นเป็นสไตล์รีสอร์ทครับมีบ้านสองหลัง พร้อมอยู่ครับบนพื้นที่หนึ่งไร่ครึ่ง ตึกขาวมีสามห้องนอนสามห้องน้ำพร้อมกับบ้านไม้อีกหนึ่งหลัง มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีเทอเรสด้วยครับดาดฟ้าไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวจิบกาแฟได้เป็นสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทครับ ต้นไม้เยอะเงียบสงบร่มรื่น มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยในสวนอย่างเช่น มังคุด ลองกอง ส้มโอ กล้วยครับ แล้วก็ยังมีต้นไม้ยืนต้นอีกหลายชนิดนะครับ อายุเป็นร้อยปีครับ อย่างเช่นต้นกฤษณาก็มีนะครับ ใครชอบแนวบ้านสวนเนี่ยเหมาะๆเลยครับ แปลงนี้บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่ปากพลีนครนายกท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ